แต่มันก็หน้าตาเหมือนโปรตีนเกษตรนะ
มันหนึบหนึบเฉยๆเลยพี่
เนาะอยากให้ได้ลองชิมดูอะ โอ้ ไม่ไหวแล้วหรอ ในวันนี้นะครับพวกเรามังสวิรัตินะฮะมีอะไรจะมาแกะกล่องมาให้ทุกคนดูกัน เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศทางแถบสแกนดิเนเวียมานะครับ ซึ่งโอ้โหอยากจะบอกว่าอาหาร vegan ที่นั่นเนี่ยมันรุ่งเรืองมันเจริญเติบโตอย่างบ้านเราเทียบไม่ติดเลยอะจะไปหา vegan อะไรทานง่ายมากนะครับ รวมถึงพวกของเจของ vegan ของอะไรพวกนี้ที่ทำเทียมๆขึ้นมาทั้งหลายแหละเยอะมากๆนะครับ เราเจอแบบพวก beef jerky อะไรพวกนี้พวกเนื้อเจต่างๆ ที่เอาไว้เคี้ยวเล่นกินเล่นนะครับ ทูน่าเจก็มีนะครับ คาเวียร์เจด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ ก็น่าสนุกน่าลองอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นอะไรยังไงเหมือนกันนะฮะ ก็เลยอยากจะลองเอามาแกะกล่อง เรามาเริ่มจากอันนี้นะฮะ มีอยู่ สาม รสชาติด้วยกันนะครับ โชว์ให้เห็นชัดๆจะๆว่ามันจะหน้าตาแบบไหน กินเย็นๆเลยเหรอ เฮ้ยแต่ว่าถ้านับว่า texture หรือว่าสัมผัสมันชิ้นเนื้อมันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำออกมาได้โอเคนะ เป็นซี่ๆใหญ่ๆแบบนี้เลยอะ ก็เหมือนเนื้อเจบ้านเราทั่วไป มีกลิ่นแบบสไตล์ไต้หวันไต้หวันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่เข้าใจคำว่าไทย peanut มันก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าเป็นสเต็กนะ อันนี้ก็ลอง Texas Barbecue มันมีกลิ่นเครื่องเทศอะไรแปลกๆด้วย Texas Barbecue หน้าตาเป็นแบบนี้
เทียบกับพวกเนื้อเจไต้หวันนะ
คนละแบบกันเลยอะถ้าเป็นแบบเนื้อเจไต้หวันมันจะออกมาเป็นกลิ่นเครื่องเทศเครื่องพะโล้เครื่องอะไรพวกนั้นที่เรารู้จักกันใช่ไหมแต่อันเนี้ยกลิ่นมันจะออกเป็นทางแบบอาหารตะวันตกอะสไตล์ beef jerky แบบนั้นแหละ ถัดไปก็ Hickory Smoke ก็เป็นลมควันทั่วไปนะครับ อืม อันนี้เป็นลมควัน อันนี้เป็นบาร์บีคิว แต่ว่าถ้าเป็นแบบถั่วเนี่ยสีจะอ่อนกว่าชัดเจน พอเป็นแบบลมควันเนี่ยมันก็
ดังแบบ
อืมอร่อยนะ อร่อย แข็งไหมหรอแป๊บนึงนะ
ตัวนะฮะไปไปไป
เรา ห้ามเอาอาหารมาเล่นเด็ดใช่ไหม นะครับ โดยรวมเนี่ยคิดว่ารสชาติไม่น่าจะถูกปากคนไทยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าในฐานะฝรั่งแล้วเนี่ยก็น่าจะโอเค เพราะมันก็เป็นรสอาหารเขาก็รสชาติประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือ สาม อย่างแรกของเราที่เราเอามาแงะแกะฉีกออกมาให้ดูให้ชิมกันนะครับ เราอยากจะลองทูน่ายี่ห้อทูโน่นะฮะเรามีแครกเกอร์นะครับ แล้วเราก็มีขนมปังด้วย เอามาทำเป็นแซนด์วิชกันนะครับ มาคราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้มากินมาชิมกันดูแล้วนะครับ ว่าปลาทูน่า vegan แบบเนี้ยยี่ห้อทูโน่เนี่ยนะฮะ ข้างหลังกระป๋องเขาน่ารักมากเลยอ่ะเขาเขียนว่า no bones about it ไม่มีก้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ แกะออกมาดูก่อนเลย แกะสามกระป๋องเลยดีกว่าไหม ถัดไปเป็นทูโน่ and mayo นะครับ ถัดไปนะครับเป็นทูน่าไทย sweet chili นะครับปลาทูน่ากับน้ำจิ้มไก่ โอ้โห อันนี้เหมือนแบบน้ำจิ้มไก่ที่แบบหวานๆแต่ไม่เผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ข้างกระป๋องเขาแนะนำให้มาราดบนสลัด ส่วนอันนี้ข้างกระป๋องเขาแนะนำให้ทำเป็นแซนด์วิช มาชิมแบบไม่ต้องผสมอะไรก่อนเลยดีไหมว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับ อันนี้ให้ให้ดู texture ให้ดู texture เนี่ยเป็นแบบนี้อย่างนี้ แต่มันก็หน้าตาเหมือนโปรตีนเกษตรนะ เหมือนเอาโปรตีนเกษตรมาหั่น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 แล้วก็อัดลงกระป๋องอ่ะเท่านั้นเลยอ่ะ ขนลุกขนลุกหน่อย มันคือโปรตีนเกษตรแบบก้อนกลมที่เอามาซอยซอยซอยแล้วก็เดาว่านะพอ texture มันคล้ายกลิ่นกับรสชาติก็คล้าย เหมือนเอาโปรตีนเกษตรมาคลุกกับน้ำจิ้มไก่ แล้วมายียีให้เละๆแย่ๆแล้วก็อัดในกระป๋องมา อันนี้ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งเมนูที่สวยงามเลยไหมเนี่ย เรามีแครกเกอร์แล้วนะครับ อ๋อ อย่างหนึ่งที่จะอวด เรายังมีคาเวียร์อยู่อีกสองกระปุก เป็นคาเวียร์เจอ่ะ อันนี้เขาก็น่าจะทำมาจาก แต่เดาว่าน่าจะจากสาหร่ายหรืออะไรอย่างนี้แหละนะครับ เนี่ยให้ดู texture ข้างใน มีสองสีด้วย สีแดงกับสีดำ ก็เป็นอีกหนึ่งของเล่นอาหารเนี่ยแหละ ที่จะเอามาประดิษฐ์ประดอยทำเมนูอะไรที่เราจะแบบวิลิศมาหราออกมาได้ประมาณหนึ่งนะครับ มาคราวนี้เราเอาทูน่าในน้ำแร่มาวางบนแครกเกอร์ แล้วก็โรยคาเวียร์เข้าไปข้างบนอีกนิดนึง แบบนี้ ดูน่ากินขึ้นมากระทันหัน อยากให้ได้ลองชิมดูอะโตสามารถรองรับอะไรแปลกๆได้
มันไม่ใช่ทูน่าพี่ แต่มันก็มีกลิ่นความเป็นโปรตีนเกษตรสูงมากเลยตอนนี้ส่วนคาเวียร์เนี่ยไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
มันไม่ได้มีแบบความเค็มไม่ได้มีความอะไรขึ้นมาเลยอะ
มันหนึบหนึบเฉยๆเลยพี่
เนาะด้วยความที่มันเป็นลูกๆเม็ดๆอย่างนี้อยู่แล้วอะคิดว่าก็ก็ก็ได้อยู่เนาะถัดไปทูน่าในมายองเนส อันนี้น่าจะโอเคนะกลิ่นโอเคนะ เราทำเป็นแซนด์วิชแบบข้างกระปุกเขาก็ได้เนาะ เป็นอีกหนึ่งเทรนด์นะครับแซนด์วิชแบบไม่มีโปะข้างบนเราเปิดข้างบนไว้เป็น Open Face Sandwich นะครับ มาประกบจะได้กินง่ายๆ ลี อยากให้ลีได้ลองชิม เข้ามาเลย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  เราจะเรียกเนี่ยแหละคนรอบข้างเราได้กินเต็มไปหมด ตรงนี้ตรงนี้มุมนี้
หามุมหามุม
ลีมีแฟนยังเนี่ยกัดคำนี้ไปออกกล้องนะ
มีแล้ว ลีมีแล้วเลยไม่กลัว
อ๋อโอเค
กัดคำโตได้ ไม่ไหวแล้วหรอ คือน้องกัดไปโดนมาแล้วแล้วน้องก็เลยไม่สู้ โอเคจบ
แปลว่ามันไม่ดี
จากที่ลีส่งคืนมาให้เรานะฮะ กรุณาอภิปรายครับสิบคะแนน
มันเหมือนเต้าหู้อ่ะลีโดนมายองเนส
อืมอืมอืม
มันเหมือนเต้าหู้ที่เอามายีผสมกับมายองเนส มันไม่อร่อย
เรียกได้ว่ามันเป็นความต่างของอาหารจริงๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเราคิดว่ารสชาติไม่ถูกปากพวกเราครับ ก็เดี๋ยวไว้เราจะสรรหาอะไรอย่างอื่นเข้ามาให้ลองกันต่อนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้นะฮะเรามาเปิดกระป๋องแงะกระปุกอะไรกันประมาณนี้ก็จบแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวไว้เรามาดูคลิปหน้าเรามีอะไรมาลองเล่นกันดูอีกนะครับ บ๊ายบายครับ